สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเก็บเห็ดดำจ้ะ และแล้วเราก็ได้เก็บเห็ดดำสักที เรียกเห็ดทีไรเป็นเห็บทุกทีเลย เห็นไหม อันนี้ทิ้งช่วงมาประมาณอาทิตย์นึงแล้ว แต่ว่าดอกก็ยังเล็กอยู่นะ แต่ว่าก็โอเคกินได้อยู่ ดูสิ หนังไก่ สีเหมือนขอนไม้เลยมองไม่เห็นเลย โอ้โหเห็นไหม สวยงาม รอมาตั้งนานกว่าจะได้เก็บ ครั้งก่อนๆเก็บได้ทีละนิดทีละหน่อย ขาดง่าย จริงดอกกำลังน่ากินเลยนะเนี่ย เก็บไปตัดขาไป ต้องพยายามดูกล้องไว้ค่ะ คลิปก่อนๆลืมตั้งค่าเสถียร กล้องมันก็จะหมุนไปหมุนมาค่ะ ก็อาจจะเวียนหัวหน่อย อุ้ย จริงๆใช้กรรไกรตัดจะดีมากเลยนะ เก็บเห็ดดำนี่ใช้ความใจเย็นสุดๆเลยนะ ไม่งั้นละขาดหมด อุ๊ย ดอกเล็กๆก็เอาไว้ก่อน ดูสิ นี่เกือบเหยียบแล้ว วันนี้ german อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ ช่วงเช้าๆอุณหภูมิประมาณ 5-6 องศา หนาวอยู่ มีแต่ดอกเล็กๆกลุ่มนี้ อุ้ย มันก็จะขาดง่ายหน่อย นี่จะออกขาเหลืองๆหน่อย นี่ดอกนี้ซีดจัง ดอกนี้สิ โอ้ข้างหน้าเห็ดม่วงอีกแล้ว นี่จะปล่อยให้ดอกใหญ่อีกหน่อย จะสวยมากเลยนะ ดูสิ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงข้างหน้าอีกค่ะ เดี๋ยวจะไปดูว่ามีอีกไหม เห็ดยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ดูสิ อันนี้ดอกใหญ่หน่อย ถอนรากถอนโคนเลย นี่เห็ดอะไร เห็ดหนังไก่ ดอกนี้ มากับเป็นยวงเลย นี่เก็บให้ดูเฉยๆนะ เห็ดม่วง เห็ดม่วงนี่มันกินได้แต่ว่ากินแล้วมันจะมีสารสะสมอยู่ ก็เลยไม่แนะนำให้กินนะ แต่มันสวยดีนะ กบไว้เหมือนเดิม ตัดภาพมาตรงนี้จ้ะ หันมาเห็นเห็ดมันปู ดอกเดียวจ้ะ มีตัวทากด้วย ใช่ไหม นี่ไง ว่าแล้ว มันจะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ต้องพยายามเพ่งเล็งหา ยังมีเหลือให้เก็บอีกเนาะ สภาพอาจจะเละๆหน่อย โอ้โห นี่คือเห็ดมันปู แห้งหมดแล้วจ้ะ เห็ดม่วง ช่วงนี้เห็ดม่วงเต็มเลยอะ กำลังเกิดเลยอะ สวยดี ถ้าไม่ติดว่ามันกินแล้วมีสารสะสมนี่ จะลองเก็บไปกินแล้วนะ ได้มา 3 ดอก และแล้วเราก็ไม่พ้นเห็ดหนังไก่จ้ะ โอ้ย ดอกใหญ่จัง เห็นสีมันชัดดี อันนี้ไปดอก โอ้ หนอนกิน เห็นตัดขาได้เยอะนี่คือหนอนกินนะ ไม่ต้องเสียดาย ดูดิ มองในกล้องอาจจะไม่เห็น แต่ตาเปล่าเห็น หนอนกินขา ปล่อยไป แค่ดอกก็พอแล้ว ที่ต้องเก็บเห็ดหนังไก่เพราะว่าเห็ดดำไม่พอจ้ะ มีน้อย เห็ดมันปูก็มีน้อย อุ้ย ดึงยากจัง ตัดดีกว่า โอเค มันก็มีเยอะแหละ เห็ดหนังไก่อะ เดินตลอดทางก็เห็นตลอดทางเลย แต่ดอกอ่อนๆเนี่ยอร่อยดี ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อเห็ดหนังไก่กันนะ เห็ดดำมันยังไม่มา มันกำลังจะโต ปีนี้เห็ดดำก็ค่อนข้างจะมาช้าแล้วก็มีน้อยมาก แค่นี้ก็พอแกงละ เสียงกวางร้อง